ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยาจัดกิจกรรมวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีนายประภัสกังวานพนิชผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องสักการะ เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพกล่าวคำถวายพระพรชัยมงคล พร้อมคณะครูและนักเรียนร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชาขอพระองค์ทรงพระเจริญ และร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล
ขอเชิญกดไลค์กับแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากโรงเรียนของเราค่ะ